เอาแล้วเสียงกระหึ่มขึ้นแล้ว เอาแล้วเว้ยระวังไปแล้วเว้ย ไปแล้วไม่มีใครอยู่หลังและอยู่หลังกูมองไม่เห็นด้วยเอาเข้าแล้วยี่สิบคันยี่สิบชีวิตเราเว้ย
วี ไอ พี จันทบุรีเอารถเข้าไป ไลโมโตนะครับเฮ้ยไม่รู้เดี๋ยว
หลุดออกมาแล้วเว้ยหลุดออกมาแล้ว
ลายไซเคิลครับ
เอาแล้ว
วี ไอ พี จันทบุรีเป็นลายไซเคิล
เฮ้ยดูรถก่อนดูรถก่อน เอารถแอบก่อนเออรถแอบในไปเลย เออ กู้ภัยกู้ภัยกู้ภัย กู้ภัยกู้ภัย ร่วมกันอยู่ร่วมกันอยู่ ร่วมร่วม ร่วม ร่วมเลยร่วมกันอยู่ดูหน่อยแล้ว ร่วมดูหน่อย เจ็บหรือเปล่าดูก่อน ระวังรถระวังรถระวังรถ ร่วมระวังรถจะเพิ่งข้าม ชุดที่อยู่ใกล้ดูแลหน่อยใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบ
อ่าธงเหลืองมาตีตรงจุดเกิดเหตุให้ด้วย
บังไว้เลยครับบังไว้เลย
ไอ้นม เออธงเหลืองตีบล็อกตรงจุดเกิดเหตุด้วย
อ่า ไม่ใช่ไอ้ท่านผู้ชมไม่ต้องไปโบกครับมีธงเหลืองแล้วท่านผู้ชมไม่ต้องโบกครับดูแลคนเจ็บไปเลย
เออ
มีธงเหลืองอยู่
อ้าวหนึ่งห้าเก้าเข็นรถออกให้ด้วยหนึ่งห้าเก้าชิดในให้หน่อยชิดในให้หน่อยเปิดเปิดช่องให้รถแข่งวิ่งอ่าหนึ่งห้าเก้าน่าจะเป็นโน้ตหรือเปล่าเนี่ย
เออ
ขอบคุณ
ใจเย็นครับไม่ต้องลุกครับนอนก่อนครับนอนไว้ครับ
เออไอ้ธงเหลือง
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลื่อนเดี๋ยวเคลื่อนเดี๋ยว
ไอ้ธงเหลือง เนี่ยไอ้สองคนเนี่ยไปตีตรงนักแข่งให้อีกคนหนึ่ง ไอ้ธงเหลือง
ไอ้หัวร้อน
เฮ้ยไอ้สองคนเนี่ยไปตีตรงนู้นคนหนึ่งเอ็งไปคนหนึ่งเอ็งอยู่นี่คนหนึ่งไม่ต้องไปก่อน
อยู่คนเดียว
เออ
ไปคนเดียวพอ
ไปยืนบังนักแข่งและตีธงเหลืองไว้
เออไปยืนยืนบังนักแข่งไว้
ไปยืนบังนักแข่งไว้ ตีตี เอาใครก็ได้เออตีบังนักแข่งนั่นแหละถูกถูกถูกต้องธงเหลืองสองข้างบล็อกไว้ นักแข่งนอนเฉยๆ
นอนเฉยๆไม่เป็นไรครับนอนเฉยๆครับ
เหลือรอบเดียวเหลือรอบเดียวแป๊บเดียว อ่าธงเหลืองตีสองฝั่งถูกต้องครับ
ดีมาก
นักแข่งต้องระมัดระวังนะครับมีเพื่อนระบาดเจ็บอยู่ น่าจะเป็นชาติไทยจันทอง อ่าธงเหลืองตีสองฝั่งเหมือนเดิมจุดนี้นักแข่งไม่แซงนะ เพราะเพื่อนระบาดเจ็บอยู่
ไม่ต้องกลัวครับนักแข่งก็จะไม่แซงกัน
อ่า
อ้าวเข้าไปแล้ว